ชายแดน
เอ้าแม่ ลมคิดถึงหอบมาแต่เช้าเลยนะครับ
ลมคิดถึงอะไรฉันเอาไดมาให้ซ่อม
อือหือนั่งก่อนสิคุณ แค่ไดอันเดียวคุณโทรหาผมกลิ้งเดียวผมก็ไปซ่อมให้คุณที่คอนโดแล้วไม่เห็นต้องมาเองเลย
ก็ฉันไม่รีบนี่ฉันทิ้งไว้ให้นายก่อนก็ได้ว่างเมื่อไหร่ค่อยซ่อม
ผมซ่อมให้คุณแน่ๆแต่ค่าแรงของผมอ่ะขอเป็นตั๋วหนังสักรอบได้ไหม
โหนี่นายค้ากำไรเกินควรนะเนี่ย
ไม่ได้คงไม่ได้ค้าอะไรนั้นแหละ คุณไปกับผมเถอะแล้วผมสัญญาว่าผมจะเลี้ยงทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งป๊อปคอร์นแบบเต็ม max
อืม ฉันซื้อตั๋วหนังให้นายก็ได้
ไงจริงเปล่า
แต่นายไปคนเดียวนะฉันไม่ไปด้วยหรอก
อ้าวคุณ เราอะยังไม่เคยไปดูหนังด้วยกันเลยนะตั้งแต่
ตั้งแต่อะไร
ก็ ก็ตั้งแต่เราตั้งแต่เรารู้จักกันไง
อื
<laughs> นี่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 คุณ
ม
ดูอะไรนะแป๊บหนึ่ง
อะไร
แป๊บหนึ่ง
อะไร
แป๊บเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็วๆฉันมีธุระ
อืม อ่ะคุณดูนี่
อะไรหรอ
เห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นหรือยังเล่า
อ๋อเห็นก็ได้
คุณเห็นใจผมแล้ว <laughs> งั้นคุณไปดูหนังกับผมนะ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 
เออก็ได้
เย้
นี่
คุณมาดูหนังกับผมแล้วเย้
เงียบ นายจะตะโกนให้ลั่นซอยทำไมเล่า
เอาก็ดีใจอะ
แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้นะวันนี้ฉันไม่ว่างอ๋อแล้วก็มีข้อแม้ด้วยว่าที่ฉันไปดูหนังกับนายเนี่ยนะฉันไปในฐานะเพื่อนไม่ได้ไปในฐานะแฟนของนายเข้าใจไหมตกลงป่ะ
อืมอืมตกลง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
bye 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 ไปดูหนังไปดูหนังไปดูหนัง ไปดูหนัง